สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับดิฉันอามินะคะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ค่ะจะมาพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการลงทุนโดยเฉพาะนะคะเราทุกคนที่อยากจะรวยอยากจะประสบความสำเร็จอยากมั่งคั่งนะคะหรือมีอิสรภาพทางการเงินแต่คนส่วนใหญ่เลยนะคะมักจะไม่นะคะรู้จักการลงทุนหรือการออมนะคะหลายครั้งเรามักจะเคยได้ยินว่ารอให้เงินก้อนใหญ่ก่อนค่อยไปลงทุนหรือรอก่อนนะคะรอก่อนเพราะฉันมีเงินน้อยไปสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะดิฉันเองเป็นนักอ่านแล้วก็เป็นนักเขียน และก็เคยเป็นที่ปรึกษานะคะผู้ที่ถือว่าร่ำรวยในประเทศไทยนะคะเพราะทำธุรกิจไซส์หมื่นล้านสิ่งหนึ่งเลยค่ะนักธุรกิจทุกคนค่ะเขาใช้หลักของการออมในธุรกิจแม้เขาจะมีหนี้เขาก็ออมค่ะฉะนั้นค่ะนะคะหัวใจสำคัญของคนรวยค่ะหากคุณจะรวยนะคะหากคุณต้องการรวยนะคะหรือคุณมีเป้าหมายอิสรภาพทางการเงินแต่คุณไม่รู้จักการออมเลยค่ะเส้นทางความมั่งคั่งหรืออิสรภาพมันไม่ใกล้เข้ามาเลยนะคะถือว่าอยู่ห่างไกลมากค่ะฉะนั้นคนรวยทุกคนคนสำเร็จหรือคนที่มีอิสรภาพทุกคนค่ะเขารู้จักออมกันค่ะและการออมที่คนสำเร็จหรือคนรวยมักจะทำกันเสมอนั่นก็คือการใช้เงินเพียงเล็กน้อยตามต้นทุนหรือตามนะคะเงินที่นะคะเป็นเศษเงินที่เรารับความเสี่ยงได้นะคะนำเงินนะคะที่นะคะเรารับความเสี่ยงได้นี้ค่ะให้เงินนั้นทำงานแทนเรานะคะโดยเริ่มต้นตั้งแต่เงินเพียงเล็กน้อยนะคะไปลงทุนในสินทรัพย์ที่เรารับความเสี่ยงได้นะคะ นั่นก็คือการให้เงินทำงานแทนด้วยวิธีการลงทุนนอกจากการออมนะคะการออมเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะคะเราสามารถออมด้วยนะคะบัญชีออมทรัพย์ของเรานั่นก็คือการออมอย่างหนึ่งการลงทุนอย่างหนึ่งโดยเป็นการลงทุนที่ มีความเสี่ยงน้อยที่สุดหรือไม่มีความเสี่ยงเลยนะคะเพราะการที่เงินอยู่ในบัญชีของเราค่ะ จะมีความเสี่ยงก็ต่อเมื่อแบงก์นั้นล่มค่ะแบงก์นั้นมีปัญหาค่ะแต่ส่วนใหญ่ค่ะแบงก์นั้นก็คงนะคะไม่ถึงขั้นมีปัญหาค่ะนะคะฉะนั้นการลงทุนวิธีแรกจึงเป็นวิธีที่เสี่ยงน้อยสุดค่ะส่วนวิธีต่อมาค่ะนั่นก็คือการซื้อนะคะตราสารของรัฐบาลหรือฉลากออมสินต่างๆค่ะรวมถึงนะคะซื้อในรูปของธนบัตรของรัฐบาลที่มีความผันผวนหรือความเสี่ยงน้อยลำดับต่อมาและก็นะคะก็เป็นการลงทุนในสินทรัพย์กองทุนต่างๆค่ะนะคะตามลำดับของความเสี่ยง และต่อมาก็เสี่ยงขยับมากขึ้นมาอีกหน่อย ก็คือการลงทุนในสินทรัพย์หุ้นและสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตในยุคนี้ค่ะ นี่ก็คือการออมเงินอย่างหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะนักลงทุนหรือสายการลงทุนเพื่อเก็บ ถือระยะยาวนะคะ มักจะลงทุนในสินทรัพย์กระจายความเสี่ยงไปทุกสินทรัพย์นะคะ วันนี้ค่ะดิฉันจะมาพูดถึงการลงทุนด้วยเงินเพียงเล็กน้อยด้วยวิธีการใช้หลักของ DCA ค่ะ ดิฉันเองนะคะ ก็เริ่มการลงทุนด้วยหลัก DCA เมื่อช่วง 27 นะคะ เมื่อช่วงอายุ 27 ปี ตอนนั้นเป็นการออมครั้งแรกของดิฉันนะคะ โดยดิฉันเองเนี่ยเมื่อนะคะ เมื่อช่วงอายุ 27 มีโอกาสได้ไปทำงานในบริษัท แห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งบริษัทแม่เป็นบริษัทมหาชนนั่นเองนะคะ ก็มีโอกาสได้นะคะ ลงทุนในหุ้นของบริษัทแม่ค่ะนะคะ และนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีซื้อนะคะตราสารหนี้อื่นๆอีก และรวมถึงนะคะ ลงทุนในสหกรณ์ของนะคะ บริษัท แม่ที่ดิฉันนะคะทำงานอยู่ค่ะ เนื่องจากดิฉันจะอยู่ในองค์กรบริษัทลูกนะคะ โดยบริษัทแม่เป็นบริษัทมหาชนค่ะ ก็เข้าไปซื้อหุ้นของบริษัทแม่นะคะ และก็นะคะมีเงินส่วนหนึ่งก็กระจายการลงทุนก็คือไปลงทุนใน กองทุนนะคะ และรวมถึงนะคะ ลงทุนในส่วนของสหกรณ์ค่ะ สิ่งที่ดิฉันลงทุนค่ะ ในช่วงนั้นค่ะนะคะ เป็นการลงทุนแบบไม่มีความรู้มากค่ะ ก็เป็นพื้นๆนะคะ ลงทุนตามที่นะคะบริษัทมีให้เป็นสวัสดิการนะคะ ให้กับพนักงานนั่นเองนะคะ ชี้ชวนหรือแนะนำพนักงานในการลงทุนค่ะ ก็ลงทุนแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้เลยค่ะ การที่เรายอมลงทุนหรือนำเงินไปเก็บออมในสินทรัพย์หรือสวัสดิการของบริษัทด้วยหลัก DCA หักบัญชีทุกเดือนค่ะ นั่นคือก้าวแรกที่ทำให้ดิฉันสามารถเก็บเงินก้อนใหญ่ในชีวิตได้ค่ะ ดิฉันจำได้ว่าก้อนแรกที่ดิฉันถอนออกมาเลยนั่นก็คือเงินสหกรณ์ก่อนค่ะ ดิฉันเก็บเงินสหกรณ์ได้เงินจากสหกรณ์ก้อนแรกก่อนก็ถือว่าหลายแสนอยู่ค่ะนะคะ และหลังต่อมาค่ะก็เป็นเงินในหุ้นที่ดิฉันถือไว้ค่ะ ก็คือการปิดบัญชีนั่นเอง นั่นคือในช่วงที่ดิฉันเริ่มต้นในการออม DCA ใช้เวลาถึง 10 ปีค่ะ ก็ถือว่านานแต่ ทำให้เราได้รับเงินก้อนใหญ่เป็นครั้งแรกและนำเงินนั้นเอาไปลงทุนอื่นๆต่อได้อีกเยอะ ตอนนั้นดิฉันก็เอาไปซื้อที่อสังหาริมทรัพย์ นั่นคือจุด สร้างความมั่งคั่งหรืออิสรภาพในครั้งแรกให้กับดิฉันค่ะเพราะอสังหาริมทรัพย์ที่ดิฉันซื้อไว้ช่วงนั้นค่ะก็ปล่อยเช่าจนปัจจุบันค่ะนี่ก็คือในเรื่องของการลงทุนนะคะในช่วงแรกที่เกิดขึ้นดิฉันค่ะฉะนั้นวันนี้ค่ะหลักของ DCA นะคะเป็นหลักที่เป็นสากลและเราเริ่มต้นเพียงเงินเล็กน้อยมากค่ะเพราะมันคือการลงทุนรูปแบบหนึ่งด้วยการลงทุนแบบ ถัวเฉลี่ยต้นทุนสม่ำเสมอในสินทรัพย์ที่เราเลือกเอาไว้ค่ะไม่ว่าจะเป็นหุ้นกองทุนหรือทยอยซื้อหุ้นเป็นช่วงๆและช่วงนี้ค่ะดิฉันเข้ามาในตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตดิฉันก็ใช้หลัก DCA ในการไปลงทุนค่ะนะคะยกตัวอย่างเช่น Bitcoin Ethereum นะคะและก็เหรียญอื่นๆอีกและรวมถึง Luna Classic ซึ่งดิฉันก็ทำคลิปอยู่ในช่อง YouTube ในเรื่องของ Luna Classic Shiba Inu ค่ะนะคะส่วนใหญ่ดิฉันก็ใช้หลัก DCA ในเหรียญหรือสินทรัพย์ที่ดิฉันมีความรู้นะคะ การใช้หลัก DCA ในตลาดเสี่ยงต่างๆค่ะก็ต้องบอกเลยค่ะคุณต้องกันเงิน นะคะที่คุณรับความเสี่ยงได้นะคะเริ่มต้นด้วยเงินเล็กน้อยนั่นเองนะคะโดยการ DCA ค่ะเราอาจจะ DCA ทุกเดือนทุกอาทิตย์ก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมของเราแต่จุดประสงค์ของหลัก DCA คือความสม่ำเสมอในสินทรัพย์ที่เราเลือกเพื่อ DCA ค่ะเพราะ DCA มันคือการลงทุนแบบสม่ำเสมอคือเราต้องกำหนดความชัดเจนนะคะว่าเราจะลงทุนทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนค่ะอย่างดิฉันตอนนี้ถัวเฉลี่ยนะคะก็คือการลงทุนแบบหลัก DCA ในสินทรัพย์เสี่ยงดิฉันจะลงทุนทุกเดือนยกเว้น ช่วงที่ราคามันดาวน์โหลดต่ำมากช่วงนั้นค่ะนะคะดิฉันก็จะกันเงินส่วนหนึ่งค่ะที่รับความเสี่ยงได้เอามา DCA หรือนะคะอาจจะถัวเฉลี่ยเยอะหน่อยนะคะช่วงที่มันดาวน์ แต่ถ้าประจำทุกเดือนราคามันเป็นราคาที่สูงการ DCA ของดิฉันค่ะก็จะปรับลดลงไปตาม นะคะช่วงของราคาค่ะนี่ก็คือนะคะการ DCA เป็นการยกตัวอย่างของดิฉันนะคะ ฉะนั้นตัวอย่างในด้านของการ DCA นะคะ ในการจะลงทุนค่ะเราสามารถไปปรับใช้ได้กับทุกสินทรัพย์ที่เราเลือกแล้วมีความรู้แล้วและรับความเสี่ยงได้ค่ะนะคะเพราะการ DCA มันคือการออมอย่างหนึ่งนะคะฉะนั้นการจะใช้หลัก DCA ให้คุณมุ่งเน้นสินทรัพย์ที่คุณมีความรู้ค่ะและคุณรับความเสี่ยงได้ค่ะแต่ถ้าเราไม่มีความรู้ก็ขอแนะนำค่ะว่าอย่าใช้หลัก DCA กับสินทรัพย์ที่เราไม่มีความรู้ค่ะเพราะเรา DCA หมายความว่าเรานะคะจะถือมันระยะยาวเพื่อให้ได้เงินก้อนใหญ่นั่นเอง หรือถือมันตามระยะเวลาที่เราต้องการลงทุนมันเพื่อได้กำไรค่ะ ฉะนั้นการ DCA ค่ะก็จะเหมาะมากเลยค่ะ ถ้าเป็นในเรื่องของหุ้นค่ะ นั่นก็คือการลงทุนในหุ้นที่นะคะมีเงินปันผลค่ะนะคะ มีความมั่นคงนะคะ พูดง่ายๆก็คือสาย VI ก็มักจะเลือกหุ้น ปัจจัยพื้นฐานที่ดีนั่นเอง และก็ใช้หลัก DCA นะคะ ก็คือการซื้อสม่ำเสมอทุกๆเดือนนะคะ ฉะนั้นการซื้อลงทุนยกตัวอย่างนะคะ ลงทุน 1,000 บาทนะคะ จะได้ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ 10.25 บาทต่อหน่วยค่ะ ฉะนั้นหมายความว่าราคาที่เราซื้อได้จะต่ำกว่าราคาสินทรัพย์ในเดือนนะคะ ที่ 2 ที่ 3 ที่ 6 นะคะ 10 11 ที่มีอยู่นะคะ ทั้งหมดนะคะ 11 12 บาทนะคะ ฉะนั้นการถัวเฉลี่ยค่ะนะคะ ถัวเฉลี่ยนะคะต่อหน่วยเนี่ยนะคะ จะเฉลี่ยอยู่ที่ 10 นะคะ 25 บาทต่อหน่วยต่อ 1,000 บาทนะคะ ยกตัวอย่างเรามี 1,000 เนี่ย เราจะถัวเฉลี่ยค่ะ ก็คืออยู่ที่ 10.25 ต่อหน่วยนั่นเอง ต่อหน่วยการลงทุนของเรานะคะ โดยเราก็ซื้อนะคะว่าราคาซื้อจะได้ต่ำกว่าราคาสินทรัพย์ในเดือน พูดง่ายนะคะ ตั้งแต่เดือนที่ 2 3 6 มันจะไม่สม่ำเสมอค่ะ มันเป็นการถัวเฉลี่ยนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่ยกให้เห็นเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆเวลาเราถัวเฉลี่ยของเราค่ะ เราก็ถ้าเป็นการลงทุนในสินทรัพย์หุ้นนะคะ สินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ สิ่งสำคัญเราจะถัวเฉลี่ยทุกๆเดือนค่ะ ค่ะ ก็ต้องดูนะคะ ต้นทุนจุดเข้าเก็บของเราค่ะ เพราะจุดเข้าเก็บของเรานั่นแหละคือต้นทุนที่เราจะได้ของถูกหรือของแพงอยู่ที่จุดเข้าเก็บของเรา กรณีที่เรานะคะซื้อทุกเดือนเลยค่ะ แน่นอนค่ะตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลหรือหุ้นก็ดี ทุกเดือนมันก็จะมีการดาวน์โหลดดาวน์ขึ้นของมันค่ะ สังเกตนะคะ มันก็จะมีรอบ วัน รอบอาทิตย์ รอบนะคะ รอบรายอาทิตย์ค่ะ และเดือนค่ะ ฉะนั้นมันก็จะมีราคาเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาค่ะ ฉะนั้นนะคะ ผู้ที่ DCA ในตลาดสินทรัพย์เสี่ยง อย่างเช่นหุ้น สินทรัพย์ดิจิทัลก็มักจะดูจุดที่มันย่อนะคะ หรือจุดที่ราคาถูกสำหรับเรา หรือใช้เชิงเทคนิคเข้ามาดูประกอบในการใช้หลัก DCA นะคะ ส่วนใหญ่จะใช้ระบบแบบนี้กันค่ะนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ใช้เชิงเทคนิคเลยค่ะ ดูปัจจัยพื้นฐานและใช้หลัก DCA ในการที่จะใช้หลัก DCA ค่ะ คนที่ลงทุนลักษณะแบบนี้ก็จะดูภาพรวมเลยนะคะ ดูนะคะ ศึกษาภาพรวมนะคะ ภาพรวมของสินทรัพย์นี้ค่ะ และก็เป็นการเฉลี่ยว่าต่อเดือนเราจะลงทุนเท่าไหร่ อย่างเช่นสินทรัพย์เนี้ยเรากำหนดไว้เลยว่าเราจะลงทุนเพียงแค่ 1,000 บาทนะคะ และเราก็ดูว่าสินทรัพย์เนี้ยเราจะถัวเฉลี่ยทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเท่าไหร่นะคะตลอดกี่ปีที่เราวางแผนไว้ค่ะตลอดกี่ปีที่เราวางแผนเราก็ถัวเฉลี่ยทุกเดือนอย่างเช่นเดือนละ200เราก็นะคะ200ทุกเดือนทุกเดือนนั่นเองนะคะนี่ก็คือตัวอย่างค่ะ ฉะนั้นหลักของการคำนวณค่ะเรามักนะคะจะวางแผนการออมหรือ DCA นะคะระยะยาวค่ะก็จะวางแผนนะคะคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วว่าตลอด10ปี5ปีเราจะออมแล้วได้เงินเท่าไหร่ทบต้นทบ ดอกแล้วได้เท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นตลาดสินทรัพย์หุ้นก็มักจะเลือกสินทรัพย์ที่มีเงินปันผลเป็นหลักค่ะเพราะระหว่างที่เราออมเรายังได้ดอกเบี้ยด้วยค่ะนะนั่นก็คือหลักของการ DCA ค่ะ และทำไม DCA ถึงเหมาะการลงทุนในยุคสมัยนี้หรือนะคะผู้ที่เป็นนักลงทุนมือใหม่ๆเพราะ1เลยค่ะไม่มีเวลา ในการลงทุนหรือการเข้าไปเทรดซื้อๆขายๆค่ะไม่มีเวลาในการศึกษารายละเอียดมากอย่างเช่นต้องศึกษาเทคนิคต้องคอยเฝ้าจอ ฉะนั้นเนี่ยข้อแรกคือคนที่ไม่มีเวลาไม่ชอบการเฝ้าจอนะคะก็มักจะลงทุนในลักษณะของการ DCA นะคะนักลงทุนมือใหม่นะคะก็เหมาะมากเลยค่ะโดยเฉพาะมือใหม่บางทีก็ไม่มีความรู้ระดับลึกนั่นเองก็ใช้หลัก DCA อย่างดิฉันเองเมื่อ ตอนที่อายุ27นะคะเมื่อประมาณ20กว่าปี เพราะนะคะไม่มีความรู้นั่นเองจึงใช้หลักของ DCA นะคะทุกเดือนทุกเดือนนั่นเองฉะนั้นหลัก DCA จึงเหมาะกับคนที่มีนะคะเงินน้อยและนะคะไม่มีความรู้มากพอนะคะก็ค่อนข้างเหมาะนะคะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องจังหวะการซื้อนะคะและไม่มีประสบการณ์เรื่องการวิเคราะห์นะคะไม่เก่งไม่ใช่กูรูไม่มีเวลามานั่งเฝ้าหุ้นนะคะหรือหน้าจอนั่นเองก็ใช้หลัก DCA เป็นวิธีการลงทุนที่เหมาะอย่างมากเพราะระบบนะคะจะช่วยลงทุนให้คุณเองแบบอัตโนมัติก็คือการ DCA นั่นแหละคือระบบที่เราวางไว้ค่ะโดยการลงทุนแบบเดิมในทุกๆเดือนตามที่เรากำหนดไว้นะคะเช่นซื้อหุ้นทุกวันที่นี่นะคะทุกวันที่1ทุกเดือนเดือนละ 1,000 ค่ะมันก็จะนะคะการลงทุนให้กับเราทุกเดือนทุกเดือนนะคะจะสังเกตเดี๋ยวนี้โบรกเกอร์การลงทุนนะคะก็จะมีรูปแบบแบบนี้นะคะหักแบบอัตโนมัติค่ะอย่างเช่นสินทรัพย์เสี่ยงก็มีเช่นเดียวกันค่ะอย่างของดิฉันค่ะก็ถือสินทรัพย์เสี่ยงไว้นะคะก็คือบิตคอยน์นะคะก็จะมีให้สามารถเรานะคะให้เราสามารถนะคะลงทุนทุกเดือนก็คือนะคะทุกเดือนให้หักบัญชีเราทุกเดือนเลยมันก็จะไปซื้อบิตคอยน์ให้โดยอัตโนมัติทุกเดือนทุกเดือนค่ะนี่คือตัวอย่างค่ะนะคะและหุ้นก็เช่นเดียวกันค่ะก็มีให้ นะคะ สามารถลงทุนได้ทุกเดือนได้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะหักบัญชีทุกเดือนเราก็เอาเงินมาใส่ไว้ค่ะ มันก็หักทุกเดือนทุกเดือนให้กับเราค่ะ เพื่อไปลงทุนกัน นี่ก็คือในเรื่องของการลงทุนเดี๋ยวนี้ค่ะ แพลตฟอร์ม ต่างๆค่ะ อย่างเช่นโบรกเกอร์นะคะ หรือแพลตฟอร์มการเทรดก็มักจะมีในเรื่องของการออมทุกเดือนให้นะคะ ส่วนข้อที่2ค่ะ ไม่มีอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้องค่ะ การใช้หลัก DCA นะคะ มันก็ไม่เกี่ยวกับอารมณ์โลภอารมณ์กลัวค่ะ เพราะเวลาเราเทรดเองนะคะ บางทีเราก็เกิดสภาวะความกลัว สภาวะความโลภค่ะ แต่การ DCA มันจะไม่เกี่ยวกับอารมณ์เราเลย เพราะเป็นการนะคะ เป็นการออม เป็นการลงทุนประจำทุกเดือน เป็น ระบบของเงินออมเพื่อลงทุนแบบอัตโนมัติ ทำให้นักลงทุนมือใหม่นะคะ หรือคนที่ทำงานประจำ หรือคนที่ต้องการนะคะ ออมทุกเดือนนะคะ ไร้ความกังวลของตลาดนั่นเอง ไม่ต้องไปสนใจเรื่องจิตวิทยาของตลาด ต่อมาข้อที่3 ไม่มีเงินก้อนใหญ่ก็ลงทุนได้ค่ะ เพราะเป็นการลงทุนเงินเล็กน้อย เราก็สามารถลงทุนระยะยาวได้นะคะ มันก็คือหลักกระบวนการเดียวกันกับฝากประจำ คือฝากทุกเดือนทุกเดือน ค่ะ ส่วนต่อมาค่ะ ข้อต่อมาเริ่มได้ด้วยเงินจำนวนไม่มากค่ะนะคะ มีเงินเท่าไหร่เราก็ลงทุนได้นะคะ ของดิฉันเองนะคะ สมัยก่อนลงทุนแค่เดือนละ 2,000 เองนะคะ มันก็หักเงินเดือนเราทุกเดือนเดือนละ 2,000 ค่ะนะคะ นี่ก็คือใช้เงินเพียงเล็กน้อย 2,000 10 ปีก็เงินเป็นหลักล้านให้กับเราได้ค่ะนะคะ ข้อต่อมาคือลดความเสี่ยงในการขาดทุนค่ะ เพราะ DCA จะทำงานโดยใช้เงินจำนวนเท่าๆกันทุกเดือนนะคะ มันคือการถัวเฉลี่ยนั่นเอง การลงทุนด้วยเงินทีละน้อยค่อยๆทยอยลงทุนจะช่วยลดความเสี่ยงในการขาดทุนได้ค่ะ เช่นหากต้องการลงทุน 12,000 ต่อปี โดยลงทุนถัวเฉลี่ยอยู่ที่ 1,000 หากตลาดมีความผันผวนขึ้นลงนะคะ ลบ 1% ค่ะ เราก็จะขาดทุนเพียง 10 บาทเท่านั้นค่ะ สุดท้ายก็จะได้เงินก้อนเช่นเดียวกันก็คืออยู่ที่ 12,000 นะคะ นี่ก็คือในเรื่องของการถัวเฉลี่ยข้อดีค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งที่ควรพิจารณาก่อนลงทุนหลักของ DCA ค่ะนะคะ สิ่งสำคัญเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไป DCA นะคะ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณากันนั่นก็คือการเลือก นะคะ เลือกสินทรัพย์ที่เราจะไปลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้น กองทุน สินทรัพย์เสี่ยงอย่างเช่น บิตคอยน์ สินทรัพย์ของตลาดดิจิทัลก็คือคริปโตนะคะ เราก็ต้องเลือกสินทรัพย์ก่อนค่ะที่เราจะ DCA นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเลือกค่ะ เราจะต้องเข้าใจเรื่องความเสี่ยงนะคะ ต้องทราบการลงทุนมีความเสี่ยง การลงทุนระยะยาวจึงควรเลือกหุ้นกองทุนหรือสินทรัพย์ดิจิทัลหรือคริปโตนะคะ สิ่งที่เรามีความรู้เท่านั้นค่ะ และก็สิ่งที่นะคะ เราเข้าใจมันค่ะ เพื่อให้เรามั่นใจนะคะ เพราะหากเราไม่เข้าใจมันค่ะ เราจะถือระยะยาวไม่ได้ค่ะ ก็เกิดความเสี่ยงนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ผลประกอบการการเติบโตในอนาคตด้วยค่ะ ก็จำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูโครงสร้างพื้นฐานดู นะคะ ปัจจัยพื้นฐานดูนะคะผู้บริหารต่างๆนะคะต่อมาค่ะข้อที่2ของการเลือกต้องเลือกกระจายความเสี่ยงด้วยนะคะนอกจากข้อแรกเป็นเรื่องของปัจจัยพื้นฐานส่วนข้อที่2คือกระจายความเสี่ยงค่ะไม่ DCA แค่สินทรัพย์เดียวค่ะนะคะนี่ก็คือหลักของการ DCA ที่นำเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ในพอดแคสต์ค่ะฉะนั้นค่ะเงินที่เราลงทุนแม้เพียงเล็กน้อยเราก็สามารถลงทุนได้ด้วยการใช้หลัก DCA ถัวเฉลี่ยหรือนะคะลงทุนแบบสม่ำเสมอประจำทุกๆเดือนค่ะเราก็สามารถนะคะจากเงินน้อยกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ค่ะอย่างดิฉันค่ะประสบการณ์จริงเลยนะคะดิฉันเริ่มออมเงิน 2,000 เปลี่ยนจาก 2,000 ให้กับดิฉันค่ะเป็นเงินนะคะหลักนะคะหลักล้านได้ค่ะนะคะหลักล้านได้นะคะและนะคะดิฉันก็มีออมแบบเพื่อนะคะเรามีออมโดยมีวัตถุประสงค์เป้าหมายฉะนั้นการออมค่ะถ้าเรามีวัตถุประสงค์เป้าหมายที่ชัดเจนค่ะการออมของเราก็จะสำเร็จตามเป้าหมายค่ะดิฉันก็มีประสบการณ์ในการออมนะคะด้วยหลากหลายวิธีค่ะก็คือการออมนะคะระยะยาว10ปีนะคะเป็นวัตถุประสงค์ของดิฉันคืออะไรนะคะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งเก็บเงินไม่ได้ค่ะก็ใช้ระบบการออมในสินทรัพย์หุ้นนะคะหรือกองทุนนะคะและก็นะคะสวัสดิการของบริษัทมีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับการออมเงินค่ะตอนนั้นก็ใช้หมดเลยเพราะการใช้เงินฟุ่มเฟือยนี่คือการออมนะคะ เพื่อนะคะเพื่ออะไรเพื่อ การออมนะคะอนาคตของเรานะคะเพื่อให้เรานะคะมีเงินนะคะเป็นเงินอนาคตที่เราเก็บเองได้กับนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่ดิฉันก็ออมเช่นเดียวกันค่ะนะคะออมเพราะนะคะต้องการที่จะนะคะเคลียร์ปัญหาหนี้ได้ก็ออมเงินนะคะเพื่อให้ได้เงินก้อนใหญ่และก็ไปปิดหนี้ค่ะนะคะนี่ก็คือประสบการณ์ที่เคยผ่านการออมมาค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะพอดแคสต์วันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับมือใหม่หรือคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเงินน้อยกลายเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะและก็เป็นคนมีอิสรภาพทางการเงินนะคะวิธีแบบนี้ค่ะคนรวยทุกคนค่ะเริ่มต้นจากการออมเพียงเงินเล็กน้อยกันทุกคนค่ะสำหรับพอดแคสต์วันนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ